ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ <laughs> เก่าแล้วเนี่ยก็ได้แวะเวียนนะคะ ไปแถวแถว โรงพยาบาลธนบุรีนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าแถวนั้นเนี่ยตรงถนน ตรงซอยอิสรภาพเนี่ยนะคะเขามีแบบว่า ขนมชั้นที่คือแบบเขาบอกว่าลือชื่อมากแถวๆนั้นนะคะ เก่าแล้วเนี่ยก็เลยไปเดินหาอยู่ตรงข้ามมาตรงโรงพยาบาลธนบุรีแถวๆบางกอกใหญ่แถวนั้นนะคะ เกาลัดเนี่ยก็ไปเดินดู ปรากฏว่ามันมี2ร้าน เขาบอกว่ามันจะมีร้านที่เป็นตำนานใช่ไหม เขาบอกว่าแบบแถวนั้นนะของอร่อยอะไรเงี้ย เป็นขนมชั้น เราก็เลยไปเดินหาดู ปรากฏว่ามี2ร้านน่ะนะคะ ร้านนึงเนี่ยเป็นกล่อง สีแดง นะคะ เขียนว่าสุจิตพร นะอีกร้านหนึ่งเป็นกล่องสีขาว เขาก็เขียนว่าขนมชั้นอร่อยสุจิพรเหมือนกัน <coughs> เสียงแหบ <laughs> ก็ปรากฏว่า ชื่อร้านเหมือนกันเลยอะแล้วเปิดใกล้กันด้วย คือเปิดแบบเหมือนร้านนึงเนี่ยก็เปิด ฝั่งด้านนี้แล้วก็ถัดไปอีกประมาณ 2-3 ห้อง แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งตั้งอยู่ กลายเป็นว่า2ร้านเนี่ยอยู่ติดกันเลยอะอยู่แบบใกล้ติดกันนะคะ ร้านสีแดงเนี่ย เอาเป็นว่าร้านกล่องสีแดงเนี่ยเขาก็จะเป็นร้านที่เป็นแบบว่า เป็นกระจกใหญ่ๆ กระจกแบบเข้าไปเหมือนมินิมาร์ทเลยอะเปิดไปแล้วก็จะเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ๆเยอะๆ ส่วนร้านนี้เนี่ยเหมือนเขาจะเป็นร้านแบบ น่าจะแบบว่าอยู่มานานแล้วมากๆอะเป็นร้านที่แบบว่า น่าจะ อยู่นาน คือเขาเขียนว่าของเขาเนี่ยเป็นร้านแบบดั้งเดิม ก็คือร้านแบบว่า เขาบอกว่าของเขาเนี่ยเป็นเจ้าเก่าดั้งเดิม นะคะ ก็ดูจากแพ็กเกจอะไรอย่างนี้แล้วก็เหมือนกับอาจจะเป็นขนมชั้น ที่ แตกต่างกันหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ เรายังไม่เคยชิมเลยเนี่ย เราซื้อมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะว่าเป็นยังไง จัดไป แกะสดๆให้ดูตรงนี้เลย ลอง โอเค ขยับก่อน เราจะเริ่มที่กล่องไหนก่อนดีอะ จีจอดเจี๊ยบลมเรียบแช่วับตกแค่ไรงับปิดประตูปึ้งปัง เขาบอกว่าให้เริ่มที่สีแดงก่อน พอเราจิ้มแล้วได้สีแดง สีแดงเนี่ยก็เป็นร้านที่เป็นตู้กระจกที่เป็นกระจกหน้าร้านนะคะ ข้างหน้าร้านเนี่ยเขาก็จะเขียนมีประวัติความเป็นมาของร้านเขาว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ย รู้สึกว่าที่เท่าที่เราอ่านมาหรือเหมือนของเขาจะเขาบอกว่าของเขาเนี่ย จะดังจากซาลาเปาหรืออะไรสักอย่างนะ ถ้าเราอ่านผ่านๆมาน่าจะดังจากซาลาเปาหรืออะไรเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกินดูแล้วกัน เขาบอกว่าเก็บได้2วัน ถ้าเก็บในตู้เย็นเนี่ยต้องเวลาทานก็คือเวฟ1นาที กล่องไซส์ใกล้เคียงกันเลยเนาะ ลองเปิดให้ดูก่อน สีของตัวขนม ก็มีความแตกต่างกันบ้างนะคะ สีของร้านนี้เนี่ยเขาจะเป็นสีแบบเขียวสด เขียวสดสดนะ สดแบบสดแววเลยอะ ขณะที่สีของอีกร้านหนึ่งเป็นสุจิพรสีขาวก็แล้วเรียกสุจิพร อุ้ย สุจิพรสีขาวกับสุจิพรสีแดงแล้วกันนะ อ๋อ อันนี้เขาจะถือออกแนวแบบ แนว ขุ่นๆนิดนึง คือเขาจะเป็นแบบเหมือนเนื้อจะไม่เหมือนกัน เขาเหมือนมีเคล็ดลับต่างกัน ไม่รู้ในนี้ทุกคนจะเห็นเหมือนกันไหมอะ เรากลัวเราจะทำหนมกระเด็นไง ถ้าเราจะเปิดให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวนะ สีไม่เหมือนกันนะ สีเขาเขียวแบบเขียวไม่เหมือนกันนะ เนี่ยเห็นยัง เห็นยัง อ่ะ เห็น texture แล้วใช่ปะ คือทางร้านสีแดงอ่ะ เขาจะเป็นหนมแบบหนมชั้นแบบว่าสีเขียวแบบใบเตยแบบจ๋าๆ สีเขียวแบบ เขียวเขียวปี๊ดอ่ะ ส่วนอีกร้านนึงเนี่ยที่เป็นสีขาว เขาจะเป็นเขียวแบบตุ่นๆหน่อย แล้วก็เนื้อเนี่ยจะดูแบบว่า เป็นเขาเรียกอะไรเนื้อมันจะเป็นเหมือน หยาบๆนิดนึงอ่ะ อาจจะเป็นแบบว่าเพื่อเสริมสร้างรสชาติหรือเทคนิคของเขาหรือเปล่า ทั้งสองร้าน ก็เลยมีความแตกต่างกันนะ ดูแค่สีสิ เห็นยัง มีความแตกต่างกันเลย เดี๋ยวเราลองชิมดู เขาเมื่อกี้เราจีจอเจี๊ยบแล้วอะต้องชิมสีเขียวก่อน ชิมสดๆให้ดู นี่ เห็นไหม ไม่เห็นหรอ อย่างนี้แล้วกัน เขียวแดง จะได้เห็นกล่อง หยิบมาให้เพื่อนๆดู ขนมของฝั่ง สีขาวเนี่ย เขาจะชิ้น เขาจะตัดกันแบบชิ้นเล็กกว่าหน่อยนิดนึง แต่ว่าส่วนของสีเขียวเนี่ย ชิ้นจะใหญ่กว่านิดนึงนะ ขอลอง อันนี้เขาจะมันๆหน่อยป่ะ นี่ ให้ดู เขาจะมาเป็นแบบ สีเขียว เห็นไหม เขาจะเป็นเขียวแบบแววๆมาเลย ลองเทสดูสิ โอ้โห หอมใบเตยลอยมาเลยอะ อร่อยเลยนะ เขาเหมือนแบบ อันนี้เขาจะแบบมันๆหน่อย ดูมือเราดิ เขาจะเป็นแนวแบบขนมชั้นของเขาจะมันๆ ที่เลอะนิดนึงคือเลอะลิปสติกแล้วนะ ขนมชั้นน่ะจะมันๆนะคะ ของเขาจะเน้นแบบมันๆ แล้วก็ ไม่หวานมาก ใช้ได้นะ อร่อยนะ แบบ แต่อันนี้เขาจะเหมือนมันๆหน่อย เหมือนเคี้ยวแบบเพลินๆหน่อย นะคะ แล้วก็ ไม่หวานมากนะ ขอชิมอีกรอบนึง อร่อยดี คือเขาจะแบบ อันนี้เขาจะเหมือน มันๆ แล้วก็รสชาติแบบ รสปกติกับเรากินขนมชั้นอะขนมชั้นจะหวานกับเราเลยไม่ค่อยชอบกินขนมชั้น แต่ว่า วันนี้ที่ผ่านไปพี่เขาบอกว่า เฮ้ย ที่เนี่ยขนมชั้นอร่อยนะ ต้องลอง ต้องซื้อลองกลับไปลองกิน เราก็ไม่ยอมซื้อ ไม่ยอมซื้อจน ลอง เพราะว่าเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยชอบกินของหวานอะ ยกเว้นแบบถ้าเป็นไอติมเนี้ยยังกินช็อกโกแลตยังกินอะไรเลยอะ แต่อันเนี้ย เอ้ยใช้ได้อะ เขาไม่หวาน มากแบบเหมือนปกติที่อื่นกินคือแบบน้ำตาลเนี่ยแอะอย่างเงี้ยใช่ไหม อันนี้เนี่ยไม่หวานมากนะคะ เดี๋ยวเราลองกิน อีกเจ้าหนึ่งดู เจ้าสีขาวนี้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราขอเช็ดก่อน เช็ดมือ เพื่อทดสอบ เช็ดมือให้เรียบร้อยก่อน โอเค ลองมาลองเจ้าสีขาว สีขาวเนี่ยเขาจะขุ่นกว่าหน่อย เหมือนเขาจะเนื้อเขาจะ หนืดกว่าแล้วก็ขุ่นกว่า ดูสิ เห็นนะ เขาจะหนืดแล้วขุ่นกว่า แล้วก็ ชิ้นจะเล็กกว่า แต่ว่า เวลาตัดเนี่ย เขาจะเป๊ะมากเลยอะ เครื่องตัดเขาดีเหรอ เป๊ะเวอร์ โอ้โห โอ้ อันนี้เป็นชั้นแบบ อันนี้เขาเหมือนเขาน่าจะมีเทคนิคอะไรของเขาอะ ขนมชั้นแต่ละคนอาจจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันไป ขนมชั้นอันนี้ของเขาเนี่ย เราให้ดูใกล้ๆ เขาจะมีเหมือนเห็นไหม ไล่สีนะคะ เหมือนแบบเขียวๆ แล้วก็ข้างล่างเนี้ยมันเป็นสีขาว มันจะเป็นสีขาวนะคะ เห็นไหม แล้วก็เขียวก็จะเป็นเขียวตุ่นๆ เป็นสีขาวข้างล่าง อาจจะเป็นเทคนิคให้กินแล้วมีรสชาติอะไรที่แบบ อร่อยหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าไงนะ ลองดู อันนี้เนี่ย อันนี้เขาจะเป็นกลิ่นเหมือนใบเตยหอมอ่อนๆอะเหมือนแบบใบเตยหอมโชยเข้าจมูกมา หอมดี หอมคนละแบบ อันนี้เขาจะเป็นเหมือนกลิ่นใบเตยขึ้นมาเลยอะส่วนอันนี้เขาจะเป็นเหมือนแค่หอมแบบอ่อนๆโชยเข้ามาอะไรอย่างงี้ อร่อย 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 ปกติไม่ค่อยชอบกินขนมชั้นนะกินไปสองเจ้าเนี้ยยังว่าอร่อยเลย คนละแบบกันอะเช้านี้เขาจะเป็นเหมือนเขาจะน่าจะมีเทคนิคอะไรของเขาที่เป็นชั้นๆน่ะ เห็นยัง เขาจะเป็นชั้นๆชั้นๆแบบ ชั้นแน่นมากเลย ดูนี่ดูบีบดิ นะคะ แล้วก็เหมือนนั่นเขาเหมือนจะมีเทคนิคอะไรขาวๆข้างล่างนี้นะทำให้แบบเวลากินเข้าไปเนี่ย เหมือนกับว่า มันข้างล่างเนี่ยมันทำให้แบบ เห็นไหม ข้างล่างพอเวลามันไปผสมกับ ชั้นที่มันหนืดๆข้างบนอ่ะ มันเลยทำให้เหมือนกับ มันกลมกล่อมมันเหมือนกับ มันหวานมันไม่ได้หวานแบบ เหมือนเราเอาน้ำใบเตยใส่น้ำตาลกินอะแต่มันกลายเป็นว่าเราเหมือนเรากิน ขนมชั้นใบเตยที่เหมือนเราแบบ มันจะให้ความรู้สึกแบบ ในลิ้นมันจะเหมือนเรา กินใบเตยที่มันเป็นธรรมชาติอะ แบบไม่ได้รู้สึกเหมือนการปรุงแต่งเหมือนเวลาเราต้ม น้ำใบเตยหรืออะไรกินจริงๆอะแล้วมันก็จะมีความรู้สึกแบบ ใบเตยที่มันแบบเวลากินเข้าไปมันจะมีความสักนิดๆอะเข้าใจฟีลมันไม่รู้จะพูดยังไงที่แบบเหมือนมันจะมีความสักในลิ้นนิดๆนึงเหมือนกับว่าเรากิน น้ำใบเตยอะไรจริงๆอะนะอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นฟีลแบบ น่าจะมีเทคนิคอะไรของเขาอะที่ร้านของเขาที่เป็นขนม เป็นชั้นๆๆแล้วก็จะมีสีขาวๆข้างล่างนะคะแล้วก็เวลากินเข้าไป ก็ มีความรู้สึกว่าแบบเหมือนเรากินใบเตยจริงๆอะ แล้วก็เนื้อมันก็จะนุ่มนุ่มละมุนมากซึ่ง มันต่างกันไหมอันเนี้ยเขาจะเนื้อมันจะนุ่มละมุนแล้วก็เวลาเคี้ยวไปเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนเป็น วุ้นๆอยู่ในคออยู่ในแบบปากนิดนึงแล้วมันก็ค่อยๆละลายจาก สีขาวๆตรงนี้นะคะส่วนชิ้นอันนี้ สีเขียว เจ้าสีเขียวเจ้าสีเขียวสีเขียวเนี่ยเจ้าสีแดงสิทั้งหมดเจ้าสีแดงกับเจ้าสีขาวเจ้าสีแดงเนี่ย เห็นสียัง สีก็แตกต่างกันเจ้าสีแดงเนี่ยเขาจะให้ความรู้สึกแบบ กินแล้วแบบว่า มันได้ความรู้สึกแบบใบเตยอะใบเตยเลยแต่อันเนี้ยเขาจะเป็นแนวแบบกลิ่นแบบ ใบเตยโชยๆแล้วก็กินเข้าไปเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนเราได้กินใบเตยสดแต่อันเนี้ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนเราได้กิน แบบ ใบเตยที่แบบว่าหวานนิดๆอะนะคะคือถามว่าอร่อย แตกต่างกันไหมหรืออะไรก็เราว่าเขามีความอร่อย คนละอย่างกัน ถ้าใครชอบแบบอยากได้รสใบเตยแบบเพียวๆแบบเหมือนกินเข้าไปแล้วรับรู้ถึงรสใบเตยเลยแบบ มีหวานนิดๆก็เป็นเจ้าสีแดงแต่ถ้าใครชอบแบบ มีชั้นแบบชั้นๆมีอะไรแบบขาวๆข้างล่างอะไรเงี้ยกินแล้วรู้สึกเหมือนกับ กรุบๆแบบว่า เหมือนละลายในปากอะไรเงี้ยก็จะเป็นเจ้าสีขาวอันนี้เขาก็จะมีเหมือนเอกลักษณ์ของเขาอะนะคะร้านแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ในการทำขนมชั้นของเขาแต่ละชั้นเนาะแต่ละแบบเทคนิคของเขาเนาะซึ่งเก่ารัดว่า อร่อยทั้งคู่อะ แต่เจ้าเนี้ยจะแบบเวลาดมปุ๊บใบเตยจะ โชยขึ้นมานะส่วนเจ้าเนี้ย มันจะเหมือนแบบใบเตยต้มอะเวลาเรา ได้กลิ่นมันจะเหมือนหอมอ่อนๆลอยขึ้นมา แต่เวลากินอันนี้มันจะเหมือนกินแล้วละลายในปากได้เจ้าสีขาวอ่ะ มันจะมีความรู้สึกเคี้ยวกรุบๆแล้วเหมือนละลายในปากส่วนสีเขียวเนี่ย กินเข้าไป มันก็จะมีความรู้สึกแบบหวานขึ้นมานิดนึงอ่ะ แล้วก็หายไปมันมีความรู้สึกหวานนิดนึงนี่ในที่นี้คือเก่าเราชอบตรงเนี้ยนะที่มันมีความหวานนิดนึงตรงนี้ก็คือแบบ มันไม่หวานมากเองอาจจะเป็นเพราะตัวเกาลัดเนี่ยไม่ชอบกินหวานอยู่แล้วซึ่งสองเจ้าเนี้ยเขาก็ไม่ได้ทำหวานเลยด้วย นะคะเกาลัดส่วนตัวนะชอบทั้งสองอย่างเลยเพราะว่าความรู้สึกเหมือนมันก็คนละแบบกันอะร้านแต่ละร้านอย่างที่บอกว่าเขาก็มีเอกลักษณ์ในการทำขนมชั้นอย่างนี้ที่แตกต่างกันเนาะแล้วก็เหมือนตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นขนมชั้นที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจเราวางก่อน เดี๋ยวดูนะกลายเป็นติดขนมชั้นพอร้านสองร้านเนี้ย สำหรับใครที่สนใจนะคะก็ไปหาซื้อได้นะคะที่แถวแถวโรงพยาบาลธนบุรีนะคะ นี่ก็จะมีเจ้าสีขาวนะจะมีเจ้ากล่องสีขาวเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแบบเขาบอกว่าร้านเขาเนี่ยคือร้านดั้งเดิมนะคะแล้วก็มีร้านเจ้าสีแดงนี่กล่องสีแดงอย่างนี้ชื่อร้านเดียวกันนะก็ชื่อสุจิตตาไม่ใช่สุจิตตาสุจิตพรนะคะแล้วก็มีเหมือน2ร้านนะคะมีร้านที่มีกล่องสีขาวนะคะกับร้านสีแดงเนี่ยจะเป็นร้านตู้กระจกนะใครที่ชอบแบบสไตล์ไหนเนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะแถวโรงพยาบาลธนบุรีอ่ะตรงข้ามนะมันจะมีซอยแล้วก็เดินเข้าไปนะก็จะมีร้านที่โด่งดังมากๆเนี่ยนะคะสุจิตพรเนี่ยที่เขาขายขนมชั้นนะลือชื่อมากๆค่ะ โอเคนะคะก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวเจ้าขนมชั้นนะคะโอ้โหแบบ พี่เขาก็แบบ พี่วันนี้ไปถ่ายงานถ่ายแบบว่าสารคดีวัดอะแล้วก็แบบพี่เขาผ่านไปตรงนั้นก็ไปกินข้าวแล้วก็บอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยลือชื่อมากเลยนะเรื่องขนมชั้นสุดท้ายก็อ่ะลองซื้อมากินดูอร่อยเนาะ <laughs> จากคนไม่ติดขนมชั้นนะจะติดขนมชั้นแล้วเนี่ย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีค่ะ